เลยเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยพี่ๆออกไปได้แล้วครับ
เต้นเต้น เต้นหน่อยลูกเต้นหน่อย
เต้นหน่อยเต้นเต้นเต้นเออเต้น
ไม่ต้องห่วงเก้าอี้ไม่ต้องห่วงเก้าอี้ เต้นหน่อย ไอ้หยุดเอานั่ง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 เฮ้ยไหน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  ไหนไหนมันเหลืออีกตัวหนึ่งมันเหลืออีกตัวหนึ่งลูกอ่ะไหนใครไหนใครไม่ได้นั่ง
เอาใครไม่มีเก้าอี้ใคร
ใคร ใครไม่ได้นั่งยกมือเออ
สีไทยออกออกไปนั่งที่ก่อนครับ
มีสี มีสีส้ม ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ยังยังอีกสีไหนวะเนี่ย ไหน
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
ไหนใครใครใครอ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช่ไม่เป็นไรเอาเอาเก้าอี้ออก
อ่ะ เอาอีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งอ่ะ
เอาเก้าอี้ออกด้วยเอาเก้าอี้ออก
อ่าอ่าอ่าโอเค อ่าอ่ะสีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง เอา เอาหนูหนูออกก่อนลูก อ่า อ่า ลุกลุกจากเก้าอี้ลูก
เอาเก้าอี้ออกสามตัวเอาเก้าอี้ออกสามตัว
อ่า อ่าเดี๋ยวลุกก่อนลุกก่อนอ่า เอาเก้าอี้ออกสามตัวครับ
ใคร เอาเก้าอี้ออกสามตัวครับจัดด้วย
อ่าเดี๋ยว อ่าอ่า
เอาละ
อ่าพร้อมยัง
ไปดูแลน้อง
พร้อมยังพร้อมยังเออ เอาเก็บออกข้างนอกเลย อ่า อ๋อ โอเคโอเคไหนเมื่อกี้เมื่อกี้สองคนไหนครับ
ตัวอีกตัวเร็ว ไปเต้นไปด้วยเร็ว
เอานั่งนั่งนั่งเอานั่ง พี่ตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เมื่อกี้เขาไม่ใช่เด็กแล้วเหรอพี่
มาดิมาเลยสองคนเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวได้รางวัลออกก่อนได้รางวัล
โอ้โห